เข้าพรรษา3 เดือนเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่ ก็หนีให้พ้น ชนะตัวเองก็สุดเลิศประเสริฐคน ก็ชนะตัวเองง่าย ก็สุดเลิศประเสริฐคนง่าย จะหายจนสุขภาพดีสุขีเอ่ย <laughs> ลิเกหลงโรง สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook นูมีเสียง พวกหนุ่มๆจลางจลางรู้จักไหมภาษาเขมรสุรินทร์บ้านฉันจลางจลาง ก็วัยรุ่นนั่นเองเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูของใช้ ท่อ PVC ไม่บอกยี่ห้อเดี๋ยวจะเป็นการประชาสัมพันธ์ไปเอาเป็นว่าท่อ PVC กระจอกกระจอก ที่มันเสียแล้วเราจะมาทำให้ มันมีค่าเป็นของไซส์ ของใช้อะไรเดี๋ยวเราจะระบุ จะบอกให้ ลองเดาดูซิเพื่อนๆว่าเราจะทำอะไร เราเก็บมาจากจองรองเขาทิ้ง เอานะ นี่ มันเสีย เราก็มาแต่งเอานะ มันกระปึ๊ดหมดแล้ว รู้จักไหมกระปึ๊ดคืออะไร กระปึ๊ดก็มันเสียหาย มันแตก มันบิด มันเบี้ยว เราก็จะทำเอาไว้ตัก จะดีหรือไม่ไม่รู้ เนี่ยตักน้ำแข็ง น้ำแข็งยี่ห้ออะไรก็จะไม่โปรโมท <laughs> เอาละฮะ นี่นะ ตัวนี้ที่ว่ากระปึ๊ด นี่ เราบิดยังไงล่ะ เราก็ไปลนไฟเลยเนาะ ไปลนไฟให้มัน น่าจะได้ผลนะนี่ใหญ่ด้วย ตักน้ำแข็งชั่ว หรือจะตัก ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายอะไรก็น่าจะสุดยอด ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ เอาเป็นว่าฝากอะไร ฝากให้เพื่อนๆช่วยดูสปอนเซอร์ด้วย เพราะว่าสปอนเซอร์เขาก็จะเป็นที่ยาชูกำลัง เอาละขอบคุณนะ ของไซจ้า เป็นที่ตักปุ๋ยตักน้ำแข็ง